ลูกบ้านไหนไม่ชอบกินผักลองให้กินวิธีนี้ดูนะคะ น้องอาจจะชอบกินผักมากขึ้นก็ได้ กิน Tiffany plate กันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็น Tiffany plate ผักล้วนนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองกระเจี๊ยบด้วยนะคะ จิ้มกับคอตเทจชีสมัสตาร์ดชึบอืม อืม แอปเปิลเขียว เอาจริงผลไม้จิ้มคอตเทจชีสก็อร่อยมากเลยเนาะ มันจะมีครีมครีมมันมันนัวนัวๆทุกคน โปรตีนเน้นๆ อืม กินกับแอปเปิลเขียวอร่อยมาก ดู ของโปรด อันนี้บีทรูทนะคะทุกคน อืม มันเป็นเมนูที่ทำให้กินผักได้แบบเยอะมาก อืม